สื่อการสอนวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นป สี่ เรื่องระบบกล้ามเนื้อ จัดทำโดยครูไข่มุกภาคภูมิ ระบบกล้ามเนื้อ ความสำคัญ และหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยจะมีหน้าที่ยืดแล้วก็หดตัว แล้วก็ยึดเกาะกับโครงร่างหรือโครงกระดูก เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ กล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล้ามเนื้อลาย สอง กล้ามเนื้อเรียบ สาม กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อลาย มีลายตามขวางตลอดความยาว เกาะติดกับโครงกระดูกหรือกระดูก ช่วยทำให้เป็นรูปร่างของร่างกาย และอยู่ภายใต้การควบคุมของสมองนะคะ สมองสามารถสั่งงานได้ว่าให้กล้ามเนื้อลาย อาจจะกล้ามเนื้อแขนขาเดินไปเดินมาก็ได้นะคะ กล้ามเนื้อลายนะว่าเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งหมด เช่นกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อทรวงอกเป็นต้น และเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดเลย ลักษณะในการทำงานของกล้ามเนื้อลายก็คือ ดึงรั้งกระดูกให้มีการเคลื่อนไหวตามความต้องการนะคะ กล้ามเนื้อเรียบ เป็นกล้ามเนื้อที่พบอยู่ตามอวัยวะภายใน ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะย่อยอาหาร และอวัยวะภายใน เช่น ผนังกระเพาะอาหาร ผนังลำไส้ ผนังหลอดเลือด กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยทำงานอยู่นอกเหนืออำนาจของสมองที่จะสั่งงานนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอัตโนมัติ สมองจะไปสั่งงานไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่เป็นโครงสร้างสำคัญของหัวใจ และกล้ามเนื้อชนิดนี้ก็พบที่หัวใจเท่านั้น กล้ามเนื้อหัวใจจะทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงอย่างส่วนต่างๆของร่างกาย กล้ามเนื้อหัวใจทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองและทำงานอัตโนมัติสมองไปสั่งไม่ได้นะคะ กล้ามเนื้อหัวใจทำงานตลอดชีวิตไม่มีวันหยุด เพราะถ้ากล้ามเนื้อหัวใจหยุดทำงานเมื่อไหร่ก็หมายถึงคนนั้นทำไมคะ เสียชีวิตแล้วนั่นเอง